สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
ทำเอาแฟนคลับจับตากันไม่กระพริบเลยทีเดียว หลังนักร้องดังหนุ่มกะลาหรือนพสินแสงสุวรรณออกมาโพสต์สถานะตัวเองว่าเป็นคนโสดบน Facebook ส่วนตัว โดยมีข้อความชวนคิดพร้อมคอมเมนต์ตอบแฟนๆ ที่ถามไถ่ถึงความรักครั้งเก่าว่าเขาหลอกสามีแล้วมาหลอกผมอีกทีหนึ่งหรือเปล่า ซึ่งจุดกระแสข่าวลือเรื่องการเลิกรากับแฟนสาวอย่างจ๊ะโอ๋งามพริ้งให้ร้อนระอุยิ่งขึ้น ล่าสุดเพจดังอย่างเจ๊มอยร้อยแปดได้เผยคำตอบจากปากหนุ่มกะลาขณะไลฟ์สดเมื่อถูกแฟนๆยิงคำถามตรงๆว่าพี่หนุ่มโสดจริงหรือคะ ซึ่งเจ้าตัวก็ตอบแบบไม่มีกักว่าถูกต้องครับ เมื่อความรักไม่สมหวังก็หันหลังให้มันซะ พร้อมเผยความสัมพันธ์กับอดีตภรรยาอย่างจูนว่ายังคงพูดคุยกันดี โดยเฉพาะเรื่องการเลี้ยงลูกที่ตกลงกันได้อย่างราบรื่น งานนี้เรียกว่าหนุ่มกะลาประกาศสถานะโสดแบบเต็มปากเต็มคำอย่างเป็นทางการ แม้จะไม่มีการกล่าวถึงจ๊ะโอ๋งามพริ้งโดยตรง แต่คำถามก็ชัดเจนพอให้แฟนคลับได้เข้าใจว่าเส้นทางความรักครั้งนี้ได้สิ้นสุดลงแล้ว พร้อมเริ่มต้นบทใหม่ในชีวิตอย่างเข้มแข็งและมีสติ